สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคมนะฮะ 2564 นะครับ พบกับผมทางช่องศิลป์เกษตรนะครับ ไกลวิชาญก่อศิลป์ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้กับทางช่องผมหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะครับ เพื่อจะได้มีโอกาสได้ เป็นยูทูบเบอร์ที่ มีรายได้จาก YouTube อย่างกับ ผู้ที่ท่านมีชื่อเสียงนะฮะ ผมก็ จะทำคลิปเกี่ยวกับศิลป์ กับศิลปะนะฮะแล้วก็ เกี่ยวกับเกษตรนะฮะมันความชีวิตมันผูกพันอยู่กับศิลปะแล้วก็เกษตรนะครับอยู่กับพ่อกับแม่กับลูกกับครอบครัวกับเมียที่ ดูแลกันนะครับแล้วก็มีการค้าขายด้วยนะครับทางแม่บ้านก็จะ ค้าขายกับข้าวขายอาหารขายลูกชิ้นนะฮะ เป็นรถซาเล้งวิ่งรอบบ้านวิถีชีวิตบ้านๆชาวบ้านนะครับ พอดีคลิปผมโทรศัพท์มันความจำมันเต็มนะฮะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปยาวๆให้นะฮะมันมีความจำสามารถถ่ายได้ก็ประมาณ4นาที เกินจากนั้นมันก็จะโดนตัดแล้วนะฮะมันจะจบคลิปไม่สวยนะครับช่วงนี้ไม่ได้ ทำคลิปหมูให้ดูเลยนะฮะ ไม่ได้อยู่บ้านมา2เดือนกว่าจะเข้า3เดือนแล้วนะฮะมันเป็นช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังตกดินทางนี้ก็จะย้อนแสงหน่อยนะฮะ โดยรอบนี้ก็จะมีเป็นถนนทางฝั่งนู้นก็จะเป็นจังหวัดชลบุรีนะครับ ปั๊มน้ำมัน2ปั๊มนะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ทางไปจังหวัดระยองนะครับตัวเมืองระยองนะครับ ตอนนี้ผมทำงานศิลปะนะฟังเป็นทางภาคศิลปะบ้างอยู่ที่วัดหนองว่านะครับ ที่วัดหนองว่า ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ องค์นี้เป็นพระนอนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด ระยองหรือในภาคตะวันออกนะครับเป็นศิลปะพม่านะครับเป็นริ้วผ้ามีความพลิ้วนะครับเป็นสีทองนะครับ ส่วนสีเนื้อก็จะเป็นสีมุกนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะกำลังจับบัวปั้นบัวใหม่นะฮะเนี่ยจับเป็น บัวกีบบัวเขากำลังปั้นลายใหม่นะ เป็นของอีกช่างชุดหนึ่งนะครับผมก็จะทำมีหน้าที่ทำส่วนข้างบนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทราบชื่อของท่านนะแต่ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับท่าน คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมายกมือไหว้ขอพรเนี่ยมักจะขอเรื่องของการค้าขายได้นะฮะท่านก็จะเขาจะเข้า มาเล่าให้ผมฟังอยู่เรื่อยนะครับว่า ขับรถผ่านไปผ่านมายกมือไหว้ท่านขอพรท่านนะครับก็จะมีคนมาบอกมาเล่าให้สู่ฟังเรื่อยว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับก็จะมีตามช่องต่างๆเนี่ยนะครับวันสำคัญสำคัญก็จะมีคนมาถวายดอกไม้ถวายดอกบัวนะ ตรงช่องที่อยู่ในกล่องเนี่ยนะฮะในนี้ก็จะมีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ไม่ได้ทำคลิปมานานมากแล้ว เพราะว่าทำงานส่วนนี้บนสูงมากเลยนะครับนั่งร้าน 6-7 ชั้นเนี่ยมันเหนื่อยก็เลยพอเลิกงานก็จะพักผ่อนนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้มาทำคลิป แล้วก็จะมีคลิปหมูนะครับคลิปหมูป่าที่บ้านนะครับ แล้วก็ คลิปเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับปลูกผักปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ กับพ่อกับแม่ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีภาคศิลปะบางส่วนนะครับ นะ ก็ฝากท่านดูแลนะฮะ ติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป นะครับ สวัสดีครับ